สวัสดีค่ะ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงป่าเป้าทุกท่าน วันนี้คุณครูคัดก็จะได้มาจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ บทที่สอง 第二课第二课บทที่สอง 汉语不难 ภาษาจีนไม่ยาก 课文 บทสนทนา A พูดว่า你忙吗你忙吗你忙吗แปลว่าคุณยุ่งไหม B ตอบว่า很忙很忙很忙แปลว่ายุ่งมาก บทสนทนาที่สอง A พูดว่า汉语难吗汉语难吗汉语难吗แปลว่าภาษาจีนยากไหม B ตอบว่า不太难不太难不太难แปลว่าไม่ค่อยยาก ต่อไปเราจะมาเรียนคำศัพท์บทนี้กันนะคะ 生词คำศัพท์ อี หมาง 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 แปลว่า ยุ่ง 二 มา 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 แปลว่า ไหม 三很很很แปลว่า มาก 四汉语汉语汉语แปลว่า ภาษาจีน 五难难难แปลว่า ยาก 六太太太แปลว่า เหลือเกิน หรือ เกินไป 七爸爸爸爸爸爸แปลว่า พ่อ ปา 妈妈妈妈妈妈แปลว่า แม่ จิ๋ว ทา ทา ทาภาษาจีนตัวนี้แปลว่า เขาที่เป็นผู้ชายนะคะ สือ ทา ทา ทาภาษาจีนที่เหมือนผู้หญิงนั่งไขว่ห้างแบบนี้นะคะ แปลว่าเขาผู้หญิงค่ะ 十一男男男แปลว่า ผู้ชาย บทนี้จะมีหนานอยู่สองคำนะคะ คือคำที่ห้า หนานที่แปลว่า ยาก กับคำที่สิบเอ็ด หนานที่แปลว่า ผู้ชายค่ะ 十二哥哥哥哥哥哥แปลว่า พี่ชาย 十三妹妹妹妹妹妹แปลว่า น้องสาว 最后十四弟弟弟弟弟弟แปลว่า น้องชายสำหรับบทที่สองจะมีคำศัพท์อยู่ทั้งหมด สิบสี่ คำศัพท์ อยากให้เด็กๆลองศึกษาแล้วก็ลองพูดตามสไลด์ที่คุณครูสอนนะคะ ถ้าหากเด็กๆมีเวลาอยากเก่งภาษาจีน เด็กๆต้องฝึกเขียนภาษาจีนหลายๆรอบ ซึ่งไม่ยากเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะฝากบทที่สองไว้เพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนสระในบทที่สองกัน คุณครูแคทฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢你们。